ทุกท่านเคยได้ยินชื่อหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับการทดสอบและตรวจสอบโดยไม่ทำลายสภาพกันบ้างไหมคะแอมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะยังไม่คุ้นกับชื่อนี้นะคะวันนี้รายการของเราค่ะที่นี่มืออาชีพอยากจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกันค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายการที่นี่มืออาชีพโดยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพกับดิฉันแอมชนทิชาอัศวานิชค่ะทีมงานของเรานะคะมีโอกาสไปสัมภาษณ์ผู้บริหารของบริษัท SK NDT and Inspection จำกัดค่ะซึ่งทำธุรกิจทดสอบและตรวจสอบโดยไม่ทำลายสภาพและการตรวจสอบอื่นๆในภาคอุตสาหกรรมก่อสร้างที่น่าสนใจนะคะก็คือว่าที่นี่เนี่ยเขาส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรนำระบบคุณวุฒิวิชาชีพไปใช้ในสถานประกอบการค่ะสำคัญและมีประโยชน์อย่างไรไปรู้จักและรับชมพร้อมกันตอนนี้เลยค่ะ
การตรวจสอบทุกประเภทมันคือ safety มันคือความปลอดภัยว่าท่อทางหรือถังเก็บก๊าซแรงดันสูงเนี่ย มันจะปลอดภัยหรือไม่อย่างไรก็ต้องมีผู้ตรวจสอบไปเพื่อให้รู้ว่าคนที่ทำงานชิ้นงานที่จะต้องทำงานนั้นน่ะมันสมบูรณ์ไม่มีรอยบกพร่องเข้าไปในนั้น ผมสุชิน คทาวุฒินะครับกรรมการผู้จัดการของบริษัท SKNDT and Inspection จำกัด SK เป็นธุรกิจการตรวจสอบงานในวงการอุตสาหกรรมนะครับส่วนหนึ่งก็เป็น Third Party Inspection ในการที่ตรวจสอบงานตัวอย่างเช่นนายจ้างเป็นปาร์ตี้ที่1ปาร์ตี้ที่2คือผู้รับจ้างก่อสร้างงานโรงกลั่นน้ำมัน petrochemical plant ต่างๆโรงไฟฟ้าแล้วเราเป็นบุคคลที่3ก็คือ Third Party เข้าไปตรวจสอบงานอุตสาหกรรมที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องก็คือ petrochemical plant โรงกลั่นน้ำมันไทยออยล์แท่นเจาะน้ำมันในส่วนของการประกอบเชื่อมที่เป็นงานท่อเหล็กต่างๆนะครับเราตรวจตั้งแต่วัสดุที่นำเข้ามาเป็นไปตามข้อกำหนดของโรงงานหรือเปล่าของผู้ประกอบการหรือเปล่าเข้าไปตรวจสอบเพื่อหารอยบกพร่องว่าโลหะที่ได้ถูกส่งมาจากต่างประเทศนำเข้ามาประเทศไทยเนี่ย เป็นไปตามข้อกำหนดของ project spec ของงานนี้ไหม งานตรวจสอบโดยไม่ทำลายหรือ NDT เนี่ยคนที่จะมาทำงานเป็นผู้ตรวจสอบกันตรงนี้ได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นจบปวช ปวส หรือวิศวกรต้องเข้ามาแล้วมาอบรมมาศึกษาหาความรู้ในส่วนของการตรวจสอบโดยไม่ทำลายของแต่ละอย่างก็จริงอยู่ตรงที่ว่าบุคลากรต่างๆนานาของเราเนี่ยถ้าไม่ได้รับการทดสอบ qualify ให้มีศักยภาพความรู้ความสามารถแล้วเข้าไปทำงานตรงนี้นายจ้างย่อมไม่ประทับใจหรือบริษัทที่ปรึกษาหรือ consult ของโครงการนั้นๆเนี่ยย่อม ไม่เชื่อใจ คืออย่างนี้มันเป็นโอกาสครับที่ผ่านมาจนถึงประมาณ 20 ปีเนี่ย20 กว่าปีเนี่ยพนักงานของผมเนี่ยถือใบอนุญาตตามมาตรฐานของอเมริกาอยู่ ASNT ของอเมริกา มาตอนหลังเนี่ยบริษัทต้องรับงานที่เป็นแถบยุโรปมากขึ้นเยอะแถบเอเชียทางออสเตรเลียอะไรพวกนี้เยอะ ก็เลยต้องมีมาตรฐานที่มากกว่าอเมริกาก็คือ ISO ที่เรามีอยู่ พนักงานของเรามีทั้งหมดเนี่ย100 กว่าคนนะครับเสร็จแล้วเป็นส่วนของผู้ตรวจสอบสัก 8-90 คนที่ถือใบอนุญาตมาตรฐานของ ASNT ISO แล้ววันนี้เนี่ย เราได้มีโอกาสยื่นนำเสนอขอรับรองไปที่สถาบันคุณวิชาชีพเนี่ยเพื่อให้ได้ใบรับรองตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยใบรับรองตัวนี้ แหล่งที่มาหรือวิธีการทดสอบขั้นตอนข้อกำหนด คุณสมบัติของผู้ตรวจสอบเนี่ยเป็นไปตามข้อกำหนดของ ISO ซึ่งสถาบันคุณวิชาชีพเนี่ยดึงเอามาใช้ให้เป็นร่างมาตรฐานของสถาบันคุณวิชาชีพ เพื่อจะได้รับรองบุคลากร อันนี้มีผลกับองค์กรผมมาก แล้วก็สังคมอุตสาหกรรมในส่วนใหญ่ในอนาคตครับมีโอกาสให้บริษัทได้รับงานมากขึ้นอะไรมากขึ้น ผมยกตัวอย่างสั้นๆ ง่ายๆ อย่างเช่น สนามบินสุวรรณภูมิที่เป็นหลังคามีท่อสูงๆ หรือสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นของหลวงของงานราชการเราใช่ไหมครับ ที่มองเห็นปั๊บเนี่ยโครงสร้างสถานีรถไฟฟ้าที่เป็นท่อเหล็กเนี่ย จะรู้ได้ยังไงว่า มีความแข็งแรงอย่างไร กรณีแบบนี้ถ้าเราไปประมูลงานเพื่อตรวจสอบงานประเภทนี้เนี่ยแล้วเรามีใบอนุญาตของสคชอยู่เนี่ย เราก็มีโอกาสมากกว่าคนอื่น หรือคนอื่นอาจจะไม่มีโอกาสเลยก็ได้ ถ้าถามว่าผมไม่มีใบอนุญาตของสถาบันคุณวิชาชีพเนี่ยผมทำงานได้ไหมผมทำได้ ก็ถือใบอนุญาตของ ISO และของอเมริกา แต่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ย จะเป็นมาตรฐานใหม่ๆที่ในสังคมจะต้องยอมรับกัน เช่น งานก่อสร้างที่เกี่ยวข้องกับราชการเรา เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นแต้มต่อเป็นความสำคัญที่ถ้าพนักงานเรามีงานนั้นก็จะมีคุณภาพ แล้วก็เป็นที่ยอมรับของคนทั่วๆไป ไม่ใช่แค่เพียงว่ามีโอกาสได้ทำงาน ไม่มีโอกาสแค่ได้ประมูลงานแล้วได้งานมา มันได้พัฒนาบุคลากรที่จะได้ทำงานชิ้นนั้นเนี่ยให้มีคุณภาพขึ้นมาสูงๆขึ้นมาด้วย
เป็นความยินดีนะครับที่เราได้การรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะครับเพราะว่าการทำงานของเราเนี่ย มันเน้นคุณภาพเป็นหลัก ในเมื่อสถาบันรับรองให้เรา เราก็มีความมั่นใจในการทำงานของเรามากขึ้นยิ่งลูกค้าก็มีความมั่นใจกับบริษัทเรามากขึ้นครับใบรับรองนี้ก็จะสามารถเป็นตัวเพิ่ม value การทำงานของบริษัทการทำงานของพนักงานเราเป็นตัวบ่งบอกว่าพนักงานเรานั้นได้ผ่านมาตรฐานตามที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพกำหนดขึ้นมาครับที่นี่มืออาชีพครับ
ในธุรกิจทดสอบและตรวจสอบโดยไม่ทำลาย เป็นธุรกิจที่มีผู้ประกอบการไม่มาก ผู้ประกอบอาชีพในอาชีพก็ไม่มาก ดังนั้นหลักสูตรการเรียนรู้หลักสูตรการศึกษาจากสถานศึกษาอาจจะมีไม่มากพอ สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเราจึงทำงานร่วมกับสถานประกอบการ ชั้นนำที่มีการฝึกอบรม ที่มีการทำงานในด้านการทดสอบโดยไม่ทำลาย ที่มีมาตรฐานอย่างบริษัท SKNDT Inspection จำกัด นำเอาหลักสูตรการฝึกอบรมการพัฒนาพนักงาน มีความสอดคล้องกับมาตรฐานอาชีพของสถาบัน เปิดโอกาสให้กับพนักงานที่ผ่านการฝึกอบรม ผ่านการพัฒนาโดยนายจ้าง ได้รับการรับรองคุณวุฒิวิชาชีพ ใช้เปิดโอกาสความก้าวหน้าในการทำงานต่อไปได้ครับ
ในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะสถาบันคุณวิชาชีพได้รับการประสานงานจากฝั่ง demand นะคะว่าอยากจะมีมาตรฐานอาชีพนักทดสอบโดยไม่ทำลายนะคะซึ่งเป็นกลุ่มอาชีพที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่มีความสำคัญ การรับรองของเราก็จะมีระบบแค่2อย่างนะคะคือผ่านกับไม่ผ่านนะคะจะไม่มีการให้เกรดเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบที่จะประเมินเนี่ยเราก็จะต้องมีความน่าเชื่อถือในระดับสากลเข้ามาช่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบของ ISO 17024 นะคะหรือระบบประกันคุณภาพที่สคช.มีเองในทุกระดับตั้งแต่ต้นน้ำจนกระทั่งถึงปลายน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์กรที่มีหน้าที่รับรองสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพของสถาบันคุณวิชาชีพทุกองค์กรจะต้องรู้จัก ISO 17024 นะคะเพื่อที่จะรู้ว่ามาตรฐานสากลเนี่ยเขาทำอย่างไรแล้วเราในฐานะที่เป็น Certification Body เนี่ยควรที่จะ apply งานที่เป็นมาตรฐานสากลเนี่ยมาใช้ในลักษณะการทำงานของเราได้อย่างไรนะคะนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีกลไกประกันคุณภาพภายในนะคะเช่นก่อนที่จะ CB จะดำเนินการประเมินใดๆเนี่ยเราก็จะต้องรับทราบลงไปสังเกตการในการประเมินนะคะเพื่อให้มั่นใจว่ากระบวนการที่เจ้าหน้าที่สอบหรือองค์กรรับรองเนี่ยดำเนินการอยู่เนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานและเกณฑ์ที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพกำหนด
คุณผู้ชมคงได้เห็นถึงโอกาสและประโยชน์ของการนำระบบคุณวุฒิวิชาชีพไปพัฒนากำลังคนในสถานประกอบการหรือว่าธุรกิจกันแล้วใช่ไหมคะ จริงๆแล้วก็ต้องบอกนะคะว่าสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพยังมีหลักสูตรที่สอดคล้องกับมาตรฐานอาชีพอื่นๆอีกมากมายต้อนรับแล้วก็พร้อมให้ทุกคนที่ต้องการจะทดสอบฝีมือเข้ามารับการประเมินค่ะเพื่อรับใบประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพแสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญทักษะที่ชัดเจนว่าผู้ถือใบประกาศนี้คือมืออาชีพตัวจริงค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการที่นี่มืออาชีพแล้วนะคะแอมชนทิชาและทีมงานขอบพระคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ